ชื่อที่คุณซีนี่จะประกาศต่อไปนี้จะเป็น
จะเป็นชื่อของผู้ที่ได้ครองมงกุฎ Miss Tiffany Universe สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้แก่ หมายเลข
หมายเลขอะไรครับ
อ่านสื่อโซเชียลหลายๆบอกว่าน้องเป็น
ค่ะ
ม้ามืดรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นมา
ม้ามืดตัวเกรง
ตัวเองก็รู้สึกบางทีก็ดีใจแล้วก็ผสมกับการกดดันไปด้วยเพราะว่าทุกๆคนนั้นให้ความหวังกับเราแล้วคือเราก็ต้องทำโอกาสนี้ให้มันดีที่สุดค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างถ้าแบบเราพลาดเราพลาดขึ้นมาแล้วปีหน้าจะมาใหม่
คือแน่นอนค่ะถ้าเกิดโอกาสการประกวดมันย่อมมีแพ้มีชนะ สมมติว่าเราคาดหวังนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะโอกาสของการประกวดมิสทิฟฟานี่นั้นมันมีเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็อาจจะกลับมาใหม่ค่ะถ้าเกิดไม่ได้ในปีนี้ค่ะ
ความพร้อมทั้งหมดในวันนี้หนูเตรียมตัวอะไรมาบ้างกี่เดือน
ตั้งแต่การมาตั้งแต่มาสมัครเลยค่ะ ก็ประมาณเมื่อสองเดือนที่แล้วเราคือพัฒนาตัวเองตลอดไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องรูปร่างหน้าตา ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะ ในเรือนร่างของเรา แล้วก็รวมไปถึงทัศนคติต่อผู้คนรอบข้างด้วยค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกกับเรียลิตี้ช่วงเก็บตัวมีดราม่าอะไรกัน
ก็มีดราม่าในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ก็มีเพื่อนบางคนที่ได้ออกไปโดยแบบ ออกไปทั้งห้าคน แล้วก็รวมไปถึงดราม่าต่างๆเรื่องของผม ก็มีเราก็อาจจะแบบ มี อาจารย์สมศักดิ์ชลาชนได้มาทำทรงผมได้มาแบบว่า คือสร้างลุคให้ใหม่ค่ะ ใช่
เป็นปัญหาหรือเปล่าคะกับการตัดผมโดนตัดผมสั้นระหว่าง
ก็ในช่วงนั้นคือมันอาจจะสั้นไปนิดนึงค่ะ เราก็ได้ ทำเหมือนบำรุงผมให้ผมนั้นยาวขึ้นมา คือในนั้นก็ในตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนก่อนที่จะมาถึงวันประกวดค่ะ ก็มันก็ยาวขึ้นมานิดนึง แล้วก็เราสามารถทำใส่ผมแฮร์เข้าไปได้ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ฝากเชียร์นะคะ พวกเราทั้ง สามสิบ คนนะคะ เพราะว่าวันนี้สำหรับคนที่ออกไปแล้ว ห้า คนนะคะ พวกเขาทั้ง ห้า คนนั้นก็มาได้ร่วมโชว์ Opening Show กับพวกเราด้วย ยังไงก็รอฝากเชียร์นะคะ พวกเราทั้ง สามสิบ คนสำหรับการประกวด Miss Tiffany Universe สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ